ภาวนาไปเรื่อยนะเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจด้วยสติด้วยจิตที่ตั้งมั่น หลวงพ่อถึงใช้คำว่าให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเนี่ยคือสติปัฏฐาน ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยคือสมาธินะสัมมาสมาธิ เหมือนประโยคเดียวนี้แหละให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ย อันนี้เราครอบคลุมสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเอาไว้แล้วนะ ฝึกแค่นี้เองจุดเล็กนิดเดียวเองที่เราจะฝึก นะไม่ต้องเรียนอะไรมากมายเป็นตู้ตู้พระไตรปิฎกเยอะแยะมากมาย เรียนแล้วไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเริ่มตรงที่บอกนี่นะแล้วต่อไปเราจะได้สติขึ้นมานะจะเห็นความจริงของจิตนะ จิต เดี๋ยวมันก็ไหลไปคิดเดี๋ยวมันก็ไหลไปเพ่งเดี๋ยวมันก็รู้เนี่ยสลับไปสลับมา ต่อไปปัญญามันเกิด มันรู้ว่าจิตไหลนะจิตนี้ไม่เที่ยงนะจิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยง จิตผู้คิดก็ไม่เที่ยงจิตผู้เพ่งก็ไม่เที่ยง จิตผู้รู้ก็รักษาไม่ได้เดี๋ยวเดียวก็ไหล นะจิตผู้เพ่งก็ห้ามไม่ได้มันจะเพ่ง จิตผู้ไหลไปหลงไปจะห้ามไม่ให้เกิดก็ห้ามไม่ได้มันจะหลงนะอันนี้เรียกว่าเห็นอนัตตานะ เมื่อเราจะเห็นอนิจจังบ้างเห็นอนัตตาของจิตบ้าง นั่นแหละปัญญามันจะเกิด ตรงที่เราสามารถเห็นอนิจจังเห็นอนัตตาหรือเห็นทุกขังได้ เห็นไตรลักษณ์ได้นั่นแหละเรียกว่าเห็นความจริงของรูปนามกายใจ นั่นแหละคือตัววิปัสสนากรรมฐาน งั้นหลวงพ่อย่อ วิปัสสนากรรมฐานนะรวมทั้งการฝึกสมาธิเนี่ย ทั้งฝึกวิปัสสนาทั้งฝึกสมาธิหลวงพ่อรวบลงมา เหลืออยู่ในจุดเดียวที่จะช่วยพวกเราให้ง่ายขึ้น ก็คือให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ให้ย่นย่อลงกว่านั้นอีกก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วจิตเคลื่อนไปคอยรู้ทัน งั้นเราจะต้องมาหัดเรียนรู้ความจริงนะความจริงในร่างกายอันหนึ่งความจริงในจิตใจอย่างหนึ่ง จะเริ่มต้นด้วยความจริงในกายก่อนก็ได้หรือจะเริ่มจากความจริงทางจิตใจก่อนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของเรา เพราะว่าทั้งความจริงในร่างกายความจริงในจิตใจนะมันก็ความจริงอันเดียวกันก็คือว่าทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง ทุกอย่างเป็นของชั่วคราวอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปนะ แล้วทุกอย่างไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะบังคับได้จริงอย่างร่างกายเนี่ยเราก็บังคับมันไม่ได้จริง สั่งไม่ให้แก่มันก็จะแก่สั่งไม่ให้เจ็บมันจะเจ็บสั่งไม่ให้ตายมันจะตาย จิตใจก็เหมือนกันสั่งให้มีความสุขมันก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเวลามีความสุขขึ้นมาแล้วนะสั่งให้ความสุขอยู่นานๆมันก็ไม่อยู่นะ สั่งว่าอย่ามีความทุกข์มันก็มี มีความทุกข์แล้วสั่งให้ความทุกข์หายเร็วๆมันก็ไม่หายเนี่ยเราจะมาเรียนจนกระทั่งใจมันรู้ความจริงนะ ว่าทุกอย่างทั้งกายทั้งใจของเราเนี่ยมีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของเป็นทุกข์มีแต่ของบังคับไม่ได้ ถ้าเห็นอย่างนี้ได้นะใจจะคลายออกจากความยึดถือในร่างกายในจิตใจต่อไปไม่ทุกข์แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเราลงมือปฏิบัติธรรมจริงจัง เรียนรู้ความจริงของกายของใจคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าไปคิดว่าคือการนั่งหลับหูหลับตานะ ไม่ใช่การเดินจงกรมไม่ใช่การนั่งสมาธินั่นแค่เปลือกของการปฏิบัติเท่านั้น การปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยคือการพาจิตใจนะให้มันมาเรียนรู้ความจริง ความจริงของร่างกายความจริงของจิตใจนะไม่ใช่ทำจิตใจให้ไม่รู้เรื่องอะไรนั่งหลับเคลิ้มเคลิ้มไป ไอ้อย่างนั้นไม่ใช่การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงในพุทธศาสนาหรอกการนั่งสมาธิทำให้ใจสงบนะมีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีก นะสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมันสูงกว่านั้นลำพังการนั่งสมาธิให้จิตใจสงบเนี่ย มันสงบได้มันก็ยังฟุ้งซ่านได้อีกเพราะความสงบก็ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าถึงมองแล้วไงว่า แค่ฝึกจิตให้สงบนะไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมันก็ฟุ้งซ่านอีก พวกเราเคยอ่านพุทธประวัติไหม ใครเคยอ่านใครเคยฟังบ้างมีไหม ถ้าเป็นชาวพุทธไม่เคยรู้เลยแย่มากนะขอตำหนิ <laughs> ไม่รู้เลยพุทธเจ้ามีประวัติอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยใช้ไม่ได้นะ ถ้าเราเคยศึกษาพุทธประวัติเนี่ยเราจะรู้เลย เจ้าชายสิทธัตถะออกจากวังมา อยากจะมาหาธรรมะ สิ่งแรกเลยที่เจ้าชายทำก็คือไปหาฤาษีไปหัดนั่งสมาธิ ก็เหมือนกับที่พวกเรารู้สึกอะ ทันทีที่คิดถึงการปฏิบัติธรรมเมื่อไหร่ต้องคิดถึงการนั่งสมาธิทุกทีเลยเจ้าชายสิทธัตถะก็คิดแบบเดียวกัน นี้เจ้าชายสิทธัตถะนั่งสมาธิเก่ง เพราะบารมีท่านสูงนะไปเรียนจากฤาษีไม่กี่วันนะจบหลักสูตรของฤาษีเข้าฌานได้ เข้าฌานได้ถึงฌานที่เจ็ดฌานที่แปด ฌานที่เจ็ดเนี่ยนะทุกอย่างว่างเปล่าไปหมดเลยไม่มีอะไรสักอย่างเลยเหลือแต่ความรู้สึกตัวอยู่อย่างเดียว ในฌานที่แปดเนี่ยความรู้สึกตัวก็เกือบจะดับนะแทบจะไม่รู้สึกเลย แล้วสบายมากเลย นี่พอออกจากฌานมานะเจ้าชายสิทธัตถะก็เห็นอีกออกจากสมาธิมาก็ยังทุกข์อีกนะความทุกข์มันก็กลับมาอีกก็เลยถามอาจารย์ ว่ามีวิธีปฏิบัติอะไรที่ดีกว่านี้ไหม อาจารย์บอกไม่มีแล้วล่ะจบหลักสูตรแค่นี้ ท่าน bye bye เลย วิธีนี้ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการที่จะไปนั่งสมาธิให้ใจสงบนะยิ่งหลังๆเนี่ยนั่งสมาธิเราเห็นโน่นเห็นนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นั่งแล้วก็เห็นเทวดาเห็นผีเห็นลูกก้งลูกแก้วเห็นพระพุทธรูปนะ นั่งเห็นอะไรต่ออะไรสารพัดเลยไม่เคยเห็นกายเห็นใจของตัวเอง นะเรียกว่าไม่มีสาระเลยไปสนใจของไม่มีสาระนะทิ้งสิ่งที่มีสาระคือไม่เรียนรู้กายรู้ใจของตัวเอง ถ้าไม่รู้กายรู้ใจของตัวเองพ้นทุกข์ไม่ได้นะพ้นทุกข์ไม่ได้จริง เพราะฉะนั้นพวกเราถ้าจะสนใจการปฏิบัติเนี่ยอย่าไปวาดภาพว่าการปฏิบัติคือการต้องไปนั่งสมาธินานๆต้องไปเดินจงกรมวันละหลายๆชั่วโมงนะมันอยู่ที่ว่านั่งอยู่นะมีความรู้สึกตัวอยู่ไหม เดินอยู่มีความรู้สึกตัวอยู่ไหมงั้นเดินอยู่ข้างถนนนี่แหละแล้วรู้สึกตัวอยู่นะนั่นคือการปฏิบัติธรรมนะ ตอนหลวงพ่อทำงานรับราชการ อยู่สภาความมั่นคงแห่งชาติอยู่ในทำเนียบรัฐบาลก่อนนี้ ตอนกลางวันเนี่ย ถ้าเรากินข้าวเสร็จนะมันมีเวลาเหลือนิดหน่อย เราจะนั่งสมาธิจะเดินจงกรมเนี่ย คนมันจะดูแปลกๆมันจะรู้สึกว่าอีตาคนนี้มันแปลกเว้ยเพราะอะไรคนในโลกนี้มันไม่สนใจธรรมะแล้วล่ะถ้ามันเห็นใครปฏิบัติธรรมนั้นจะรู้สึกว่าแปลกๆแล้วมันจะชอบลองดีนะ อย่างพวกเราบางคนถ้าใครเข้าวัดเข้าอะไรนะเพื่อนจะชอบแซวเวลาเราโกรธอ่ะเข้าวัดมาตั้งนานแล้วไม่เห็นดีขึ้นเลยชอบว่าอย่างนี้นะงั้นหลวงพ่อเวลาภาวนาตอนเป็นโยมเนี่ยไม่ให้คนรู้เลย กินข้าวเสร็จแล้วทำไงจะเดินจงกรม เดินไปวัดใกล้ๆที่ทำงาน นะอยู่ในทำเนียบรัฐบาลนะบางวันเดินไปวัดโสมนัส บางวันเดินไปวัดเบญจา เดินไปนี่แหละแล้วคนถามว่าไปทำอะไรไปไหว้พระนะอย่างนี้เขาพอรับได้ใช่ไหมบอกเราจะเดินจงกรมกลับไปกลับมานะมันรู้สึกไอ้นี่บ้า เพราะโลกนี้มันโลกของคนบ้านะ เราไม่บ้าตามมันมันว่าเราบ้าหนักเลย นี่หลวงพ่อเดินไปวัดแล้วก็เดินกลับมา เนี่ยเดินปฏิบัติธรรมทั้งหมดเลย ทุกก้าวที่เดินเนี่ยรู้สึกตัว คำว่ารู้สึกตัวไม่ใช่เรื่องลึกลับนะ รู้จักใจลอยไหม ใจลอยเป็นไหม เป็นแน่นอนวันหนึ่งใจลอยมากกว่ารู้สึกตัวปกติ เวลาที่ใจลอยคือเวลาที่ไม่ได้รู้สึกตัว เวลาที่รู้สึกตัวคือไม่ใจลอย งั้นต่อไปเนี่ยฝึกให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวนะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ความจริงของร่างกายก่อนจะเรียนรู้ความจริงของจิตใจได้เนี่ยต้องให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวก่อนเพราะงั้นวันๆอย่าเอาแต่ใจลอยนะคอยรู้สึกตัวไปหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวยืนรู้สึกตัวเดินรู้สึกตัวนั่งรู้สึกตัวนอนรู้สึกตัวนะคอยรู้สึกตัวเรื่อยๆอย่าใจลอย รู้จักใจลอยใช่ไหม รู้จักไหม เด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักคำว่าใจลอยนะแต่พวกเราหน้าตาไม่เด็กอ่ะน่าจะรู้จัก หลวงพ่อเคยไปถามเด็กนะว่าใจลอยรู้จักไหมไม่รู้จัก เม่อเม่อรู้จักไหมเออรู้จักนะเม่อเม่อใจลอยถ้าคนหน้าตาขนาดนี้ก็ยังรู้จักคำว่าใจลอยใจมันหนีไปมันลืมตัวเองไป งั้นต่อไปนี้นะพยายามรู้สึกตัวเรื่อยๆวิธีที่จะทำให้รู้สึกตัวได้บ่อยก็ต้องซ้อม หายใจออกก็คอยรู้สึกตัวเห็นว่าร่างกายกำลังหายใจออก หายใจเข้าก็รู้สึกตัวเห็นว่าร่างกายกำลังหายใจเข้าหัดให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว ภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนั่นแหละคือภาวะแห่งการมีสมาธิที่ถูกต้อง นะไม่ใช่สมาธิที่เห็นโน่นเห็นนี่นะ สมาธิที่จะใช้เจริญปัญญาเนี่ยคือความรู้สึกตัว งั้นให้จิตใจมันรู้สึกตัวเรื่อยๆต้องซ้อมหายใจออกก็คอยรู้สึกตัวหายใจเข้าก็รู้สึกตัวเอาทุกคนลองยิ้มสิยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานเลยนะคล้ายๆสาวมาบอกรักหรือหนุ่มมาบอกรักครั้งแรกยิ้ม รู้สึกไหมร่างกายกำลังยิ้ม ลองพยักหน้าสิ เห็นไหมร่างกายมันรู้สึกไหมร่างกายมันพยักหน้า เนี่ยคอยรู้สึกนะคอยรู้สึกธรรมดาธรรมดานี่แหละไม่ต้องรู้สึกแบบเข้มข้นนะเช่นอ้าวยิ้มสิยิ้มละ เอาพยักหน้าสิ อย่างนี้ไม่เอานะ มันผิดธรรมชาติ นะใช้สภาวะที่ธรรมดาธรรมดานี่แหละนะ หายใจไปรู้สึกตัวไปนะยิ้มไปรู้สึกไปไหว้พระนะก็เห็นร่างกายมันไหว้พระไปเห็นปากมันอ้าไปนะ เนี่ยจะกราบพระก็เห็นร่างกายมันกราบใจเราเป็นคนดูเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะต่อไปร่างกายมันขยับนิดเดียวมันจะรู้สึกนะจิตใจมันจะรู้สึกตัวนั้นจะดูง่ายๆไม่ยากอะไรเลย อย่างเราเป็นตำรวจนะตำรวจ สมมติเป็นจราจรเนี่ย เราหันซ้ายหันขวาเนี่ยอย่าดูแต่รถ รู้สึกตัวไปด้วยนะถ้าดูแต่รถอย่างเดียวเดี๋ยวใจก็หงุดหงิด เป็นตำรวจหงุดหงิดง่ายนะเจอความเครียดสารพัดจะเครียดเลยแรงกดดันเยอะนะเจ้านายก็กดดันชาวบ้านก็กดดันใครๆก็กดดันหมดเลยนะ เวลา ผู้ร้ายมาเขาเรียกตำรวจก็บอกตำรวจหายไปไหนนะเวลาตำรวจไปเดินตรวจท้องที่มากนะไม่วุ่นวายจะมาไถเงินนะเห็นไหมมันว่าทั้งขึ้นทั้งล่องนะงั้นตำรวจเนี่ยก็เครียดหนักเลย งั้นแทนที่เราจะไปเสียเวลา เราคอยรู้สึกตัวไปด้วยนะฝึกปฏิบัติธรรมไปด้วยนะจะโบกรถจะเดินถนนจะทำอะไรนะคอยรู้สึกเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูไปเรื่อย แล้วถ้าจิตใจของเราเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมานะให้คอยรู้ทันไปด้วยเนี่ยเราเรียนรู้กรรมฐานนะกรรมฐานที่ง่ายที่สุดเลยเรียนรู้กรรมฐานคือรู้ความจริงของร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รู้ความรู้สึกของตัวเอง นะคอยรู้ไปเรื่อยๆอย่างใจเราโกรธรู้จักโกรธไหม โกรธเป็นไหม เวลาโกรธขึ้นมาเนี่ยคนทั่วไปจะทำอะไร คนทั่วไปเวลาโกรธเนี่ยจะไปดูไอ้คนที่ทำให้เราโกรธ นะต่อไปนี้เรากลับข้างเลยนะเวลาโกรธรู้ว่าโกรธ รู้ว่าโกรธซะก่อนนะแล้วค่อยดูคนอื่นดูใจของเราก่อนรู้ว่ากำลังโกรธอยู่ เวลาโลภ เห็นสาวสวยเดินมาใจมันชอบรู้ว่าชอบซะก่อนคนทั่วไปพอเห็นของสวยของงามมานะจะไปดูของสวยของงามไม่ดูว่าใจกำลังชอบเนี่ยมันพลิกกันนิดเดียวนะระหว่างคนปฏิบัติกับคนไม่ปฏิบัติ
โสดาปัตติมรรคไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไร ให้เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเรื่อยๆไป เห็นกายมันทำงานเห็นจิตมันทำงานไม่ใช่เราทำงาน เห็นกายยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่เรายืนเดินนั่งนอน เห็นจิตเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกุศลอกุศลไม่ใช่เราสุขเราทุกข์เราเป็นมีกุศลอกุศลดูอย่างนี้เรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเนี่ยปัญญามันเพียงพอนะจิตมันจะรวมเข้ามา จิตจะรวมเองไม่ต้องหัดเข้าฌานจิตก็รวมเอง นะจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธินี้พูดคนไหนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะเว้นไว้ก่อนในวันหนึ่งเราก็จะเจอด้วยตัวของเราเอง จิตมันจะรวมเข้ามานะมันจะตัดความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายทิ้งไปเลยเหลือแต่ความรับรู้ในใจอันเดียวเลย เสร็จแล้วมันจะเกิดกระบวนการของอริยมรรคขึ้นมานะกระบวนการที่จะตัดกิเลสแบบขุดรากถอนโคน จิตจะเห็นสภาวะธรรมบางอย่างเกิดดับสองสามขณะ แวบแวบหรือบางคนก็แวบแวบแวบสองสามขณะ ถามว่าอะไรเกิดดับไม่รู้ว่าอะไรเกิดดับเพราะไม่มีสมมุติบัญญัติอีกต่อไปแล้วไม่ได้คิดนึกปรุงแต่งแล้วเห็นแต่ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป สิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเห็นอย่างนี้ เสร็จแล้วจิตจะวางสิ่งที่จิตรู้เนี่ย ทวนกระแสเข้าหาจิตทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้แท้ๆนะ แล้วจากนั้นอริยมรรคก็จะเกิดขึ้นจะขุดรากถอนโคนกิเลสเขาทำของเขาเอง เวลาที่อริยมรรคเกิดนะเกิดเพียงหนึ่งขณะเท่านั้นไม่เกิดสองขณะนะ เมื่อเกิดอริยมรรคแล้วเนี่ยจิตจะไปเห็นนิพพานนะ แล้วถัดจากนั้นเนี่ยจิตก็ไม่มีงานทำแล้วจิตจะเสวยความสุขอยู่สองสามขณะ เห็นนิพพานอยู่กับนิพพานสองสามขณะ เสร็จแล้วจะถอยออกมากลับมาสู่โลกภายนอกเหมือนที่เราอยู่กันตอนนี้ ถัดจากนั้นจิตมันจะทวนเข้าไปทบทวนตัวเองเลยว่ากิเลสอะไรเนี่ยมันล้างไปแล้วกิเลสอะไรยังเหลืออยู่งานที่เรายังต้องทำยังมีอีก ตรงนี้จิตตัดครั้งแรกเนี่ย หลังจากนั้นแล้วนะผู้ปฏิบัตินั้นจะไม่รู้สึกเลยว่ากายนี้คือตัวเราจิตนี้คือตัวเราไม่รู้สึกเลยแต่ยังยึดถืออยู่ เหมือนอย่างแก้วน้ำเนี่ยหลวงพ่อไม่เห็นว่าแก้วน้ำนี้เป็นตัวหลวงพ่อนะแต่เรายังยึดถือนะเพราะเรายังต้องฉันน้ำอยู่